ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิด สายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมในมุมมองของคนขับกันบ้างนะครับ สำหรับ รถขุด KOBELCO sk สองร้อยรุ่น สิบ เอส เอ็ม นะครับ นี้เราทำการติดปีกสโลปนะครับ สำหรับงานนี้เราก็มาขุดคลองอีกเช่นเคยนะครับพี่น้อง เป็นงานขุดคลอง ทำคันล้อมรอบนะครับ ในพื้นที่ นานะครับ เขตพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่น้ำท่วมนะพี่น้องนะ เป็นพื้นที่น้ำท่วมครับ ก็เลยต้อง ทำคันล้อมนะครับ แปลงตัวนี้ก็ คร่าวๆก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด ไร่นะครับ พื้นที่ล้อมรอบทั้งหมด ยี่สิบแปด ไร่ครับ ก็จะมีสระลูกหนึ่งด้วยนะครับ สระไว้ขุด ทำโคกนะครับ ทำที่ปลูกสร้าง ทำกระท่อมหรือว่าทำบ้านนะครับ เราจะขุดสระ เอาดินทำโคกนะครับ โคกตัวนี้ก็จะสูงพอสมควรเลยนะครับ เขตพื้นที่มันเป็นที่ต่ำนะครับ ที่ลุ่ม ก็จะทำคันล้อมสูงประมาณ เมตรห้าสิบครับ คันล้อมสูงเมตรห้าสิบครับ ความกว้างก็อยู่ที่สี่เมตรนะครับ ความกว้างของหลังคันนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องขุดคลองลึกหน่อยนะครับ เพื่อเอาดิน ไปทำคันล้อมนะครับ ให้มันสูงแล้วก็มันกว้างตามที่เจ้าของ ต้องการนะครับ สำหรับคันล้อมนี่เราจะทำการขึ้น ปรับแต่งอีกนะครับ เอารถขึ้นเหยียบแล้วก็ รีด slope อีกนะครับ รีด slope แล้วก็ แต่งนะครับ เราวาง เราโยนดินไว้ประมาณสูงประมาณสองเมตรครับ ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับ เราวางดินสูงไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันจะสูงเกินเมตรห้าสิบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเผื่อไว้เลยนะครับ เผื่อรถขึ้นไปเหยียบนะครับ แต่ผมลองขึ้นไปเหยียบดูแล้วครับ ไม่ค่อยยุบนะครับ ลองดูแล้วครับ ถือว่าดินแน่นดีมากครับ อ่ะ มาชมการ slope แบบการใช้ปีกกัน นิดหน่อยนะครับ นี่ ผมจะ slope จากข้างล่างขึ้นบนนะครับ อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะพี่น้องนะ ผมจะ slope จากข้างล่างขึ้นบนแบบนี้นะครับ เพราะว่า ผม จะไล่ขุดเอาระดับความลึกนะครับ จากข้างล่างนะครับ แล้วปากบนมันจะได้แนวแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเราขุดลึกเกินครับ ปากมันก็จะกว้างเกินนะครับ ถ้าเราขุด แบบพอดีหรือว่าเท่าๆกันมานะครับ ปากตัวบนก็จะเป็นแนวตรงมาเลยนะครับ จะเป็นแนวเดียวกันเลยครับ สำหรับใครที่ถนัด slope จากข้างบนลงล่างก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมถนัดแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ จะขุดเอาความลึกให้มันได้ก่อนนะครับ แล้วก็ ไล่จากข้างล่างนะครับ ไล่ขึ้นมาครับ นี่ ดูนะพี่น้อง เผื่อใครที่ สนใจอยาก ขุด คลองแบบติดปีกนะครับ นี่ เทคนิคง่ายๆครับ ถ้าดินแข็งๆเราก็สามารถ แตะแนวเอาก่อนก็ได้ครับ นี่นะครับ ไล่จากข้างล่างขึ้นมานะครับ นี่ มันก็อาจจะมีรอยอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าใบมีดผมหมดนะครับ ใบมีดหมดแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ครับ เนี่ยครับ นั่นนะครับ คลองยาวจากนู่นนะครับ ยาวมานี่ครับ ยาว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 มานี่ครับ นี่ครับ สูงๆเลยนะครับ นู่นนะครับ ไม่สุดตรงนั้นนะครับ เราก็จะขุดจากนี่ไปสุดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขุดให้ชมอีกสักรอบนะครับ นี่นะครับ ความลึกครับ กดลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ กดลงแบบนี้นะครับ กดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวแบบ มัน ไม่ต้อง เราไม่ต้องกลัวว่า มันจะไม่เป็นแนวเดียวกันนะครับ ในเมื่อความลึกเรา อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ปีกมันจะกินดินไปเยอะขนาดไหน เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ จุดสำคัญคือ เราต้องวางองศาปีกให้มันได้ด้วยนะครับ วางองศาปีกนะครับ ให้มันขนานกับ แนวสโลปของเรานะครับ นี่ครับ แล้วก็ ทำการไล่นะครับ จากข้างล่างนะครับ ขึ้นมาครับ ไล่ขึ้นมาเลยครับ องศาปีกนี่วางขนานนะครับ วางขนานกับแนว slope นะครับนี่ ดึงเข้ามาเลยครับ ตรงไหนที่ ตรงไหนที่มัน ไม่ถึงกันก็เราสามารถ slope ใหม่ได้นะครับ ขูดใหม่ เอา ฝั่งซ้ายบ้างครับ นี่ นี่นะครับ ก็ให้มัน ให้มันเรียบไปเลยนะครับ ให้มันเรียบไปกับ ให้มันลบรอยมากที่สุดนะครับ นี่ครับ ขอบบนนะครับ มันก็จะตรงนะครับนี่ แนวมันก็จะตรงนะครับ เป็นแนวเดียวกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ สำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดทำ ปีกขุดโคกหนองนาหรือว่า ขุดคลอง ขุดสระนะครับ ขุดสระก็เหมือนกันนะครับ อาจจะติดปีกข้างเดียวหรือว่าสองข้าง เราก็ทำในแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าขุดสระนี่จะไล่จากข้างบนลงล่างนะครับ ดินก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ดินตัวนี้นี่โหติดลูกหีดีมากครับ เดี๋ยวผมจะทำการเดิน พอผมขุดสุด ผมก็จะทำการเดิน slope เดินอัดก่อนครับ รอบหนึ่งครับ เดินแต่งแล้วก็อัดก่อนรอบหนึ่งครับ แล้วก็ทำการรีด slope อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะจบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ตอนผมเก็บ เก็บงานนะครับ หรือว่าเก็บหลังคันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ ให้ชมนะครับว่า slope แบบไหนเก็บงานแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เราไม่ต้องขยับรถซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ สำหรับบางคนนะครับ ผมก็จะเห็นเขาขยับรถซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ส่วนผมนี่ยืนรถตรงกลางนะครับ ที่เดียวเลยนะครับ ไม่ต้องขยับรถไปทางซ้ายทีทางขวาทีนะครับ คลองเราจะกว้างแค่ไหน มันก็สามารถขุดได้นะครับ ถ้าเราขุดแนวตรงมาแบบนี้นะครับ นี่ เราจะไล่จากข้างล่างขึ้นไปเลยนะครับ นี่ ง่ายๆครับ ไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ พอมัน พอมันไม่มี ไม่มีรอย มันก็ ตรงกันนะครับ ถ้าข้าง ถ้าพื้นล่างเราขุด ในระดับเดียวกันนะครับ อาจจะไม่เป๊ะเสมอไปนะครับ แต่ว่ามันก็ น่าจะไม่ลึกเกินกันเท่าไหร่นะครับ เราดูขอบบนด้วยนะครับ ว่ามันเริ่มแคบหรือเปล่า ถ้าเริ่มแคบเราก็ พยายามกดให้มันลึกลงนะครับ ถ้ามันเริ่มกว้างเราก็ พยายาม ขุดให้มันตื้นขึ้นนิดนึงครับ ปากมัน ปากบนมันจะ เสมอกันนะครับ หรือว่ามันเป็นแนวตรงนะครับ แนวเดียวกันนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่อง เอิด สายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ